พูดถึงพรรคเพื่อไทยแล้วพรุ่งนี้ 11 ธันวาคม คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอุ้มท้องอยู่ก็จริงนะ แต่ยังคงลงพื้นที่ต่อเนื่องพรุ่งนี้จะไปใต้ครั้งแรกในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชน่ามาวิเคราะห์กันนะฮะท่านผู้ชมว่าทำไมพรรคเพื่อไทยตอนนี้ดูมั่นอกมั่นใจไปใต้นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยภาคใต้เป็นสมรภูมิที่ไม่ใช่ความหวังของพรรคเพื่อไทยแล้วคุณทักษิณเองพยายามจะเอาชนะใจคนปากใต้แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จก่อนหน้าที่จะลงพื้นที่เนี่ยคุณณัฐวุฒิ
ค่ะ
ใสยเกื้อในฐานะผอ.ครอบครัวเพื่อไทยมีการแถลงนะฮะแล้วบอกอย่างนี้ว่าอย่าลืมว่าเราเคยมีสสภาคใต้มาแล้วตอนปี 48 ตอนนั้นก็คือคุณกฤษ ศรีฟ้าอดีตสสพังงานั่นเองนะฮะทำให้คาดหวังว่าในโซนอันดามันเนี่ยเพื่อไทยจะมีแต้มคือทีมยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยถ้าจะว่ากันจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คาดหวังที่จะได้สสเขตในภาคใต้นะฮะแต่คงจะขอเก็บคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้ได้มากที่สุดอย่างปีที่แล้วเนี่ยแกนนำพรรคเพื่อไทยได้ส่งคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลอดีตสสแพร่ไปเคลื่อนไหวจัดทีมผู้สมัครสสทั่วภาคใต้นะครับโดยวางน้ำหนักไว้ที่จังหวัดสงขลาและหัวเมืองชายฝั่งอันดามันทีนี้ย้อนกลับไปสมัยที่คุณกฤษ ศรีฟ้าปักธงไทยรักไทยที่จังหวัดพังงาได้เนี่ยนะฮะตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเพิ่งเข้าเรียนจุฬาฮะทีนี้พรรคของคุณทักษิณตอนนั้นมีสสครบทุกภาคปลายปี 47 ประเทศไทยเกิดเหตุการณ์สึนามินะฮะ
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งทั่วไป คุณกฤษ ศรีฟ้าผู้สมัครสสพังงาเขต 2 ของไทยรักไทยในฐานะผู้ปฏิบัติงานองค์กรพัฒนาชุมชนเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เหมือนกับคนพังงาเนี่ยเห็นการทำงานฮะก็เลยเทคะแนนให้คุณกฤษโดยไม่สนว่าจะสังกัดพรรคการเมืองของคุณทักษิณผลก็คือในปี 48 นะฮะคุณกฤษ ศรีฟ้าเนี่ยเอาชนะคุณจุริศลักษณวิศิษฏ์น้องชายคุณจุรินทร์มาได้เรียกว่าสร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับกองเชียร์คุณทักษิณเหมือนกับชนะเขตเดียวราวกับชนะทั้งภาค
อืม
ทีนี้มาปัจจุบันคุณอุ๊งอิ๊งและแกนนำเพื่อไทยก็รู้นะฮะว่าบริบทการเมืองภาคใต้เปลี่ยนไม่เหมือนกับปี 48 ละแต่ก็ยังหวังที่จะเห็นผู้สมัครแบบคุณกฤษสามารถปักธงได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะคือตอนปี 49 เนี่ยตอนนั้นไทยรักไทยถูกยุบคุณกฤษเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารก็เลยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีพอพ้นโทษแบนมาก็ไม่ได้สมัครอีกเลยแต่มาสมัยหน้าเนี่ยเห็นว่าคุณกฤษเสนอตัวนะฮะต่อทางพรรคจะลงสมัครสสพังงาเขต 2 มีการทำกิจกรรมเดินไปทุกอำเภอในเขต 2 นะฮะเชิญชวนชาวพังงาที่มีแนวคิดการเมืองสีขาวออกมาสนับสนุนเนี่ยนะฮะเท่ากับว่าการเคลื่อนทัพสู่นครศรีธรรมราชของคุณอุ๊งอิ๊งพรุ่งนี้เหมือนกับเป็นการนำร่องครับ
ค่ะ
ปลุกกระแสเพื่อไทยด้วยความหวังว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้สสภาคใต้มาอีกสัก 1-2 คนเหมือนกับคำกล่าวของแกนนำเพื่อไทยที่ว่าหากชนะ 1 เขตใน 58 เขต
อืม
ก็เท่ากับชนะทั้งภาคครับ
ใช่ค่ะ คือมันมีข้อมูลที่น่าสนใจแบบนี้คุณผู้ชมคะ เหตุผลที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะ เลือกไปเจาะฐานภาคใต้
ครับ
ลงพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ คือถือเป็นการลงพื้นที่ปักใต้ครั้งแรกของคุณอุ๊งอิ๊งเลยนะ
ใช่
แล้วเหตุผลที่ทำไมถึงไปเจาะฐานภาคใต้เนี่ยนะคะ ทั้งที่พื้นที่เดิมเนี่ยฐานคะแนนนิยมเขาเป็นของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐ ย้อนกลับไปเมื่อการเลือกตั้งครั้งปี 2562 ตอนนั้นเนี่ยนะคะประชาธิปัตย์เขากวาดมา 5 เก้าอี้ส่วนพลังประชารัฐได้มา 3 เก้าอี้คุณผู้ชมแต่หลังจากการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชปี 64 เนี่ยที่มีการไปเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างลงก็คือแทนคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสเขต 3 พรรคประชาธิปัตย์แล้วมีการเลือกตั้งซ่อมปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะชนะการเลือกตั้งซ่อมคือได้คุณอายสิทธิ์ศรีสุวรรณเนี่ยนะคะมาเป็นสสทำให้คือการแบ่งสสในพื้นที่ 8 เขตของนครเนี่ยแบ่งกันไปเป็น 4-4 เลยนะก็คือพลังประชารัฐได้ไป 4 ที่นั่ง
ครับ
แล้วก็ประชาธิปัตย์ได้ไป 4 ที่นั่งส่วนการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี 2566 เนี่ยนะคะเขามีการแบ่งเขตใหม่ จาก 8 เขตจะเพิ่มเป็น 9 เขตคุณผู้ชมแล้วเพื่อไทยการลงพื้นที่ของอุ๊งอิ๊งในครั้งนี้ก็คือหวังจะไปเจาะฐานเดิมของพลังประชารัฐแล้วก็ประชาธิปัตย์ตามนโยบายที่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศว่าจะมีการส่งผู้สมัครให้ครบ 400 เขต
ครับ
ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าจำกันได้ถ้าไปดูผลสำรวจของโพลหลายๆโพลก่อนหน้านี้
อย่างนิดาโพ
อย่างนิดาโพลก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยคะแนนนำในทุกภาคเว้นภาคใต้ที่เป็นรองแค่พลเอกประยุทธ์
ถึงแม้ว่าจะเป็นรองแต่ก็เป็นที่สอง
ก็เป็นที่2รองจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะก็เลยน่าสนใจน่าจับตาว่าการลงพื้นที่ของคุณอุ๊งอิ๊งในวันพรุ่งนี้ที่จะไปเจาะฐานภาคใต้เป็นครั้งแรกจะสามารถซื้อใจคนนครซื้อใจคนภาคใต้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูพร้อมกัน
นี่ฮะคือกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกพรรคเลยล่ะ
ค่ะ
หวังจะปักธงหวังจะกวาดภาคใต้กันให้ได้ทั้งนั้นเลยถ้า
ใช่